สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสังขยาฟักทองนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บค่ะ ปริมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล หกช้อนโต๊ะค่ะ และนี่เป็นหัวกะทิ ห้าร้อยกรัม ส่วนนี้ไข่ไก่ค่ะ หกฟองค่ะ วัตถุดิบก็ทำตามเท่าที่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะทำการเจาะฟักทองก่อนนะคะ ใช้มีด เดี๋ยวปากเป็น ทำเป็นวงกลมไว้ก่อนค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราจะได้เจาะได้สวยๆนะคะ เมื่อกี้บากไว้แบบว่าเข้าข้างในเกินไปนะคะ ก็เลยนี้บากให้มันกว้างขึ้นค่ะ จะได้รูใหญ่ๆขึ้นนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไส้ออกนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเอาไส้ออกนะคะ ขูดตรงนี้ออกก่อน เริ่มจากฝาเลย เนื้อคือแน่นมากเลยค่ะทุกคน แก้มบุ๋มก็ตัดได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยทุกคนดู หนามากเลย เนื้อแน่นเนื้อหนามากเลยค่ะ นี่คว่ำไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาคว้านไส้ข้างในออกกันค่ะคว้านเม็ดข้างในออกหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาไปล้างค่ะ พอล้างเสร็จแล้วก็คว่ำไว้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ ไข่ค่ะ ตอกไข่ลงไปเลย ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยกะทิ จากนั้นก็ขยำค่ะให้เข้ากันดีๆ นี่ก็เป็นสูตรตามวัตถุดิบเท่าที่มีนะคะ ขยำให้เข้ากันเลย จะขยำน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายนะคะ หอมกะทิจังเลยค่ะทุกคน กลิ่นกะทินี่หอมหอม ต่อมาเราก็จะมากรองส่วนผสมที่เราผสมไปเมื่อกี้นะคะ ด้วยผ้าขาวบางค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ต่อมาเราก็เอาฟักทองมาวางไว้ในถาดซึงได้เลยค่ะ เราก็จะเทน้ำสังขยาที่เราปรุงเสร็จเมื่อกี้นะคะ ลงไปในลูกฟักทองเลยค่ะ เทลงไปเลยในระหว่างที่เราทำส่วนผสมอยู่นะคะ เราก็ต้มน้ำหม้อนึ่งไว้รอด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็เอาฟักทองมานึ่งได้เลยค่ะ ในการนึ่งเราก็จะเปิดไฟอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็ลูกฟักทองใหญ่ขนาดนี้ก็ใช้เวลานึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ และนึ่งด้วยไฟระดับอ่อนสุดนะคะ ใส่ลูกนี้ไปด้วย เราไม่ปิดฝานะคะ เปิดฝานึ่งไว้ด้วยกัน นึ่งไว้อย่างนี้เลย โอ้ เราขยับนิดนึง ในทุกๆสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดฝาออกเพื่อที่จะให้ ระบายความร้อนนะคะ จะช่วยให้ฟักทองไม่แตกค่ะ ฟักทองสังขยาของเราก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักทองก็สุกจนเกินไปค่ะ เพราะว่าแก้มบุ๋มนึ่งเลยเวลาไปค่ะ จริงๆหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีพอดีค่ะ ตามที่ต้นคลิปได้บอกไว้ แต่ทีนี้พอดีว่าเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์มาส่งของค่ะ ออกไปรับของหน้าบ้าน พอกลับมาอีกทีเลยเวลาค่ะ นึ่งนานไปหน่อย ฟักทองแตกเลยค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะแตกแต่ว่าเนื้อสังขยานี่คือนุ่มเด้งอร่อยมากเลยค่ะเนื่องจากว่าลูกฟักทองลูกใหญ่มาก แก้มบุ๋มก็เลยผ่าครึ่ง หน้าตาก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะทุกคนทำสังขยาฟักทองลูกใหญ่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ
กัน
และนี่ก็เป็นการทดลองทำครั้งแรกกับฟักทองลูกใหญ่ ท้าทายดีค่ะทุกคน แต่บอกได้เลยว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะเอาออกจากซึงมาผ่าแล้ว
พอ
แก้มบุ๋มจะต้องแพ็คใส่กล่องค่ะ เพื่อที่จะไปฝากเพื่อนบ้านนี้มันเข้ากล่องไม่ได้ค่ะทุกคน
ที
แก้มบุ๋มก็เลยผ่าครึ่งลูกเลยค่ะ หน้าตาสังขยาฟักทองก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้ค่ะ เนื้อเด้งๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กล่อง ไปฝากเพื่อนคนไทยนะคะ นี่เป็นแค่หนึ่งส่วนสี่ของลูกฟักทองนะคะ เพราะว่าฟักทองลูกใหญ่มาก แก้มบุ๋มก็เลยต้องแบ่งมาหั่นแบบนี้ค่ะ การทำสังขยาฟักทองลูกใหญ่เนี่ยค่อนข้างทำยากนะคะ อย่างฟักทองที่แก้มบุ๋มเอามาทำสังขยาในวันนี้ น้ำหนักประมาณเกือบสองกิโลทำค่อนข้างยากค่ะ
จะ
โดยเฉพาะเวลานึ่ง ขอแนะนำขนาดฟักทองที่จะเอามาทำสังขยา ควรเป็นฟักทองที่มีขนาดประมาณ ห้าถึงหก ขีด ขนาด ห้าถึงหก ขีดเนี่ยกำลังพอดีเลยนะคะ จะทำง่ายแล้วก็เวลาสุกนะคะ เวลาผ่าออกมาจะสวยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ กับการทำฟักทองสังขยาง่ายๆ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ